เฮ้ยหูแมว ทำไมทำไมทำไมเขาถึงชอบเป็นแมวน้องพี
เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้เขาแบบอยากเป็นแบบแบ๊วแบ๊ว
อ๋อ
เขาผมยาวพวกเขาอยากถ่ายแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกหนู
อ๋อ เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่แต่คุณไปให้สัมภาษณ์เรื่องผมยาวมาแล้วนี่
อะไรนะฮะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักน่ารัก อุ๊ยดอกไม้เอ้ย
เอ่อ
อะไร
คือไม่ใช่อะไร
เอ้ยมีกำไรเออ
คือไม่ใช่อะไรนะ ทุกคนเห็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตผมป่ะ
เห็น
ผมอย่างเท่เลย
แต่วันนี้เป็นวันพิเศษไงไม่แต่ปกติเวลาแบบ เอางี้พี่ขอ spoil ล่วงหน้าเลยวาเลนไทน์ปีนี้คุณให้อะไรกันเหรอ
อ่ะ
Skintific ไงคะ
อ่า
อ๋อเพราะว่าบางปีอ่ะพี่ก็เห็นนะแบบพวกอะไรอะไรบ้างบางปีไหนมีอะไรบ้าง หลายแบรนด์นะ เฮ้ยแต่พีใส่แว่นนี้เหมาะมากเลยอ่ะ
เหมาะไหมเหมาะไหม
เหมาะมากเลยอ่ะ อ่ะกินใส่ซ้อนเข้าไปหลายๆอัน อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายกินห้าวินาที ให้เอามัน contrast กับโปสเตอร์ของคอนเสิร์ตหน่อย
อันนี้แว่นสายตาเนี่ยปวดหัวเลยอะ
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอค่าสายตามีค่าสายตาด้วย อ่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้แว่นสายตาปะเนี่ย ทำไมมองแล้วปวดหัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยผ่านเรื่องอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินไม่ได้นะ
อ้าว เห็นไหมล่ะ
ขอโทษขอโทษ
อย่ามา
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกเออ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกอ่ะเดี๋ยวสองคนคู่กันแป๊บหนึ่งคู่กันแป๊บหนึ่ง
ฮะ ฮะโอเค
ในฐานะคนลงโทษกับคนทำโทษอ่ะนี่พี่สมัครใจ